เอาละครับก็สวัสดี ซี เอฟ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga ก็วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่อัปเดต patch ใหม่นะ เป็นวันที่สองนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ แล้วนะฮะ ก็เป็นวันที่สองของการอัปเดต patch ใหม่นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรบ้างในเกมนะที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับผม อย่างแรกนะครับผมโปเกมอนไดแม็กครับที่เพิ่มเข้ามาคือวิตินี่นั่นเองนะฮะ ตัวนี้โอ้โหนะฮะธาตุพลังจิตแล้วก็ธาตุไฟนะครับผม แต่ว่ามันเสือกมีธาตุสายฟ้ามาด้วยนะฮะ ดูซิอ่านี่ธาตุไฟพลังจิตอ่านี่ไง โอ้โหนะฮะ มีธาตุสายฟ้าเข้ามาด้วย โอ้โหนะฮะ ตอนแรกก็มีเกินๆมาไอ้ตัวเนี้ย อยู่ดีก็เข้ามาใน patch สอง patch ก่อนมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ นะฮะ เข้ามาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ มันตัวอ่าเขายังไม่เปิดเผยว่ามันจะมานะ patch ก่อนมันมาเฉยนะ แต่เขาก็อ่าลบออกไปนะ แล้วก็ patch นี้ก็มาแทนนะฮะ เฮ้ย patch ก่อนโอ้โหตัวเนี้ยยังอยากได้อ่ะนะฮะ ตัวต่อมานั่นคืออาเซอุสนะฮะ ร่างผู้กำเนิดมาสเตอร์นั้นครับผม โอ้โห ผมเชื่อว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนรอคอยกันอย่างมากที่สุดนะฮะ ตัวนี้โอ้โหคือแบบเป็นธาตุแบบอะไร Infinity อ่ะนะฮะ Infinity คือแบบทุกธาตุแหละ คือบอกเลยอีผมนี่โคตรอยากได้เลยฮะ แต่ว่า โอ้ น่าจะมีสิทธิ์ได้แค่มองนะฮะ อีกตามเคยนะฮะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวดูพลังซิ โอ้โห Attack เหรอ หมู่ด้วย โอ้อะไรธาตุหมู่ เอ้ย ไม่ใช่สิ ธาตุรวมนะฮะ Infinity โอ้โห buff โคตรเยอะ นี่อันเดียวอันเดียวคนเดียวอย่างเดียวนะฮะ โอ้อยากได้อะท่านผู้ชม โอ้โคตรเท่ดูดูไอ้เขาเรียกว่าอะไรคริสตัลเหรอ ที่มันวงเป็นวงกลมๆอ่ะ โอ้โห อย่างเท่เลยนะฮะ อยากได้มากท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับผม ท่านผู้ชมฮะ ผมไล่ดูอ่าจนครบหมดทุกตัวแล้วนะไอตัวใหม่มันไม่มีอ่ะ ผมจำได้ว่ามีอ่ากิลาติน่าร่างอ่าร่างแดงนะฮะ แล้วก็มีอาเซอุสร่างผู้กำเนิดอ่ะ เป็นร่างธรรมดาด้วย ผมก็หาไม่เจอนะ ก็มีโปเกมอนธรรมดาอีกสี่ตัวก็ไม่มีนะฮะ เนี่ย ผมหาแล้วร่างแดงก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีนะฮะ มาสเตอร์ก็ไม่มี เฮ้ย ทำไม ทำไมมันไม่มี แล้วก็ตัวอะไรวะ ตัวเหมือนไอตัวหมาป่าไอตัวเนี้ย นาริสมิรัตเหรอ ไม่ใช่สิ ถ้าชื่ออันนี้อันนั้นมันชื่อว่าอะไรวะ อ่าผมจำไม่ได้อะไอตัวเนี้ยแต่แต่เป็นตัวที่ไม่มีสร้อยคออะนะฮะเป็นร่าง master มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอีกตัวหนึ่งอะ ผมหาแล้วมันก็ไม่มีอะท่านผู้ชม เนี่ยไล่ดูเลยเนี่ย เนี่ย อ๋อ ไม่มีอะ เนี่ยท่านผู้ชมผมไล่ดูเนี่ย สองสามรอบคือแบบหาไม่เจออะเขาไม่เอาเข้ามาเหรอตรงเนี้ย ผมหาไม่เจอเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าไอตัวนี้ชื่อมันชื่อยานิดนี่เดี๋ยวก่อนขอคิดก่อนมันชื่อตัวอะไรนะ เอ่อเออโซโลอาร์คเออผมจำได้โซโลอาร์คนะฮะร่าง master นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอออีกตัวหนึ่งอะนะฮะมีโซโลอาร์คมีเอ่อกิลาติน่าร่างร่างแดงนะฮะแล้วก็ เอ่ออาเซอุสนะฮะร่างผู้กำเนิดเป็นร่าง master แล้วก็ร่างธรรมดาด้วยอ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันดีกว่าว่ามีหรือเปล่านะฮะ เนี่ยผมจำผมจำได้ว่ามีมีตัวนี้ด้วยนะแล้วก็ร่างไดแม็กอะ ร่างไดแม็กของไอตัวหนูอะนะฮะตัวพวกเนี้ย เดี๋ยวขอหาก่อน นะผมจำไม่ได้ มีเอ่อ ร่างไดแม็กนะฮะ วิตินี่แล้วก็ เอ่อโซโลอาร์คนะฮะร่าง master แล้วก็กิลาติน่าร่างแดงนะผม แล้วก็มีอาเซอุสร่างเอ่อ ผู้กำเนิดนะร่างธรรมดาแล้วก็ร่าง master นะครับผมนะมีห้าตัวแล้วก็ ตัวโปเกมอนธรรมดาอีกสี่ตัวนะที่ผมจำได้ว่ามันเข้ามาด้วยนะฮะ แต่ผมดูในนั้นแล้วมันก็ไม่มีอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอหาตัวนี้ เออนี่ไงเนี่ยตัวเนี้ยนะผมโซโลอาร์คอ่ะ นี่ตัวนี้ฮะ ที่มันเพิ่มเข้ามาแต่ว่ามันไม่มีสมุดภาพให้ดูอ่ะผมก็งงเหมือนกันนะฮะไอตัวนี้หนึ่งตัวละ อ่า แล้วก็เหลือกิลาติน่าแล้วก็ อ่าอาเซอุสนะฮะอาเซอุสเจอแล้วโอเคแล้วก็โปเกมอนธรรมดาอีกสี่ตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไล่ดูฮะไล่ดูกันเลยท่านผู้ชม อ่า ทำไมมันแหลกๆครับเนี่ย มันดูแหลกๆท่านผู้ชม อ่า กดเออกดง่ายกว่าเออดูง่ายกว่าอีกนะฮะ มาค่อยๆกดไปค่อยๆกดไป อ่าไม่ใช่ไอตัวนี้ไม่ไม่น่าใช่ ไม่อันนี้ก็ไม่ อันนี้แพทเก่าเฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวหอยผมจำได้ ไอตัวหอยอ่าเอ้ย จำได้ละไอตัวอ่าอุณหภูมินะไอตัวเขียวๆนี่ก็ไอตัวหัวโหม่งนะเออสี่ตัวนี่ไง นะ นี่สี่ตัวนี่ไงที่ท่านผู้ชมที่ผมพูดถึงอ่ะ ผมหาไม่เจอหรือผมตาฝาดด้วยฮะ นะ ในสมุดภาพมันไม่มีอ่ะ แต่ว่าในนี้มันมีนะฮะ เนี่ยสี่ตัวเนี่ยครับผม นะ สมุดภาพมันไม่มีอ่ะ เออ หรือว่าเขาไม่ได้ใส่เข้ามาท่านผู้ชมนะ ถ้าใครเจอก็ช่วยบอกผมทีนะ ผมหรือผมตาฝาดก็ไม่รู้นะฮะ ตาไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวนี้นะฮะ หลงๆลืมๆนะ ไปไปดูต่อไปครับผม อ่า กิลาติน่าอยู่ไหนเนี่ย ร่างแดง นะฮะ ร่างแดง กิลาติน่าร่างแดง อ่า แล้วก็ไอตัวนั้นเจอไปแล้ว โซลาร์เจอแล้ว นะฮะ แล้วก็อาเซอุส นี่ไง อาเซอุส นี่ โอ้โห ลอยอยู่กลางอากาศโคตรเท่นะฮะ นี่ เนี่ย ผม ผมยังไม่เจอร่างธรรมดาเลยอ่ะ ผมหาร่างธรรมดาของมันไม่เจอนะ เจอแต่ร่าง master ของมันนะฮะ โอ้ย อย่างเท่เลย อยากโคตรอยากได้อะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวหาดูกัน มีอีกไหมเนี่ย อันนี้ไม่มีแล้ว เออ ผมว่าก็น่าจะไม่มีแล้วแหละนะฮะ ถ้าตัวนี้มันมีก็ไม่น่าจะมีแล้วนะท่านผู้ชม นะก็น่าจะหมดแค่นี้แหละ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม โอ้โห มีตัวนี้ด้วยที่เพิ่มเข้ามา โอ้โห ร่างไอ้ที่ผู้หญิงไอ้เขาชื่อ ชื่อว่าอะไรนะ ที่อยู่เข้าไปในร่างไอ้ตัวเนี่ย โอ้โห ที่มันโดนกลืนเข้าไปอ่ะ เฮ้ย ไร้ธาตุเหรอ เออ นี่มังกร เออ นี่พิษ พิษสองละ ไร้ธาตุ มีไร้ธาตุด้วย เป็นหมู่ด้วย โอ้โห ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้โห มังกร โคตรอยากได้เลย อุ้ย ตัวนี้ยังแผ่นนี้ยังไม่เข้ามาไม่ใช่เหรอ แต่ภาพมันเข้ามาแล้วนะ อาเซอุสมี อ่า มีอยู่แล้วนะ แผ่นนี้เข้ามา เฮ้ย แต่ไอตัวนี้แผ่นนี้ยังไม่เข้ามานี่ โอ้โห แม่ ดูซิตัวอื่นมี มีอะไรเข้ามาอีกไหม ไม่มี อ่าฮะ หก เจ็ด ไม่มี ไปเรื่อยๆครับผม นะ มัน มันเพิ่มมาแค่สองตัวเองเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ เออ น่า น่าจะมีแค่นี้ เพราะว่ามีตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ อาร์ซิอุสร่างผู้กำเนิดแค่ตัวเดียวนะฮะ อีกตัวหนึ่งมันน่าจะหลง หลงเซิร์ฟมานะผมว่านะฮะ น่าจะหลงเซิร์ฟมานะ ก็น่าจะมาใน patch หน้า patch ในนู่นแหละนะฮะ แต่ว่ามันก็มาก่อนนะฮะ ก็ ก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้รู้ว่าครั้งหน้าตัวอะไรจะมานะครับผม ก็โอเค อย่างต่อมาครับผมที่มาเพิ่มในอัปเดตแผ่นนี้นะ ก็คือชุดแฟชั่นนะครับผม ก็เป็น อ่า ชุดแฟชั่นของ Daddy นะฮะ ก็นี่เลย โอ้โห ชุดแบบ อ่า ที่เขาแบบ ไป อ่า ไล่วัว ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มัน มันเอาผ้าแดงไป ไป ไปเล่นกับวัว จำไอ้ ไอ้ไม่ได้เลยผมเนี่ยนะฮะ ก็มีอีกสองตัว เอ่อ หาไม่เจออะ ที่มันขึ้นว่า พี เค มั้งใช่ไหม เอ่อ ไม่มี เฮ้ย จริงดิ ช่างมันนะผม แล้วก็มี อ่า ตุ๊กตาหน้าปลาทองนะผม โอ้โห เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Defense Special Defense นะฮะ แล้วก็ Speed สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย โอ้โห ปลาทองครับผม โอ้โห น้องดู โอ้โห ดูมันสิ ดูมัน ก็มีประมาณนี้นะฮะผม เดี๋ยวไปดู อันอีกชุด Expression อีกสองตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ่อ อยู่ไหน Travel ดู Travel ดิ ไม่มี ไม่น่าจะอยู่อย่างนี้ เอ้ย ชุดแฟชั่นหายไปไหนท่านผู้ชมอีกสองชุดอะ หาไม่เจออีกอะ โอ้ เซ็ง อ่ะ กดนี้แป๊บหนึ่งนะ ชุดแฟชั่นอีกสองชุดหายไปไหนไม่รู้อะท่านผู้ชม โอเค ช่างมันเถอะ ต่อมานะผม ด่านสำรวจนะฮะ ที่มันเพิ่มเข้ามาคือด่านของอาเซอุสนะฮะ ร่างผู้กำเนิดนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห ไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรนะ มันจะมีอะไรให้ อืม น่าจะเป็นของอาเซอุสนั่นแหละนะฮะ โอ้ย อยากได้ โคตรอยากได้เลยอาเซอุสอะ โอ้ บอกเลยว่าเป็นตัวที่ทุกคนใฝ่ฝันกันแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่าว่ามีโปเกมอนอะไรเข้ามาใหม่ๆไหม ดูซิ ผมจำได้ว่ามันมีอัปเดตแผ่น มันอัปเดตว่า อ่า โปเกมอนในตำนาน อ่า สามารถไล่ล่าโปเกมอนในตำนานได้อะ ผมไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงนะฮะ เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนว่ามีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาไหม ไม่มี อ่า ไม่มีเหมือนกัน ผมไม่เข้าใจอยู่นะน่ะ มันอัปเดตมายังงงๆอยู่นะฮะ ไม่มี อ่าฮะ โปเกมอนสี่ตัวมันต้องสุ่มเหรอ ดูระดับสูงสิ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าต้องสุ่มอะ ตายละ โอ้โห สี่ตัวนั้นยังต้องสุ่มอีกเหรอ ปาดให้ฟรีสักตัวไม่ได้เหรอฮะ เขาเขียนรับสักตัวไม่ได้เหรอ ไม่มีเลยเหรอ ตายละ ไม่มี โอเค น่าจะต้องสุ่มแหละท่านผู้ชมนะฮะ สิ่งที่อัปเดตต่อมาก็คือประมงนะฮะ มันจะมีประมงขั้นกลางนะฮะ ที่อยู่ อ่า มุมขวานะ มุมขวาเกือบล่างสุดเลยนะฮะ นี่ แต่ว่ามันต้องเวล แปดสิบ นะ ถึงจะสามารถเข้าไปเล่นได้นะ ตอนนี้ผมเวลแค่หกอยู่เลย ก็โอ้ อดนะฮะ ก็ ก็ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะฮะ ผมทำไม่ได้นะฮะ ผมเวลไม่ถึงก็ เออ เซ็งนะฮะ รีวิวไม่ได้เลย ต่อมาครับผม อย่างสุดท้ายแล้วมั้งนะฮะ ที่อัปเดตในแพทนี้นะฮะ นั่นก็คือรูนนะฮะ มันเป็น อ่า หัวใจหลักของ อ่า แพทนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ มันเป็น อ่า อย่างแรกเลยฮะ ที่แบบ นะ ทุกคนต้องเข้ามาดูอะนะฮะ นี่ มันมีเพิ่มให้ช่องรูนด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยวก่อนขออ่านนะ นี้เพิ่ม Attack Special Attack นะฮะ อ่า อันนี้เป็นเพิ่ม เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ อ่า ผมก็เพิ่งเข้ามาดูเหมือนกันนะฮะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ โอเค อ่า อืม ดูนี่สิ อ่า ไปผสมใบรูน โอเค ต้อง ต้องอัพไปเรื่อยๆเหมือนกันนะเนี่ย ถ้า ถ้าจะเปิด เปิดช่องอ่ะ ผมว่านะ มันต้องอัพขั้นไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วแต่ช่องไหนมันใช้อันดับไหนอ่ะ อันนี้ก็อัพ อัพผสมรูน อ่า ผสมหกชิ้นขึ้นไป สี่ชิ้นขึ้นไป สอง สี่ หก ก็น่าจะแตกต่างกันขึ้นนะ อ่า อ่า Attack Defense โอเค Special Check Attack Special Defense โอ้โห เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าอัพเต็มแบบ โอ้โห สีม่วงอ่ะ ถ้าให้มันกลายเป็นสีม่วงได้ แล้วก็กลายเป็นสีส้ม โอ้โห ถ้าผสมแบบสี่อย่าง สี่ชิ้นน่ะ โอ้โห อย่างเยอะนะ หกชิ้น โอ้โห เพิ่มอย่างมากเลยท่านผู้ชม อันแรกเพิ่ม Attack ไม่ใช่สิ เพิ่ม speed นะฮะ สองชิ้นเพิ่ม speed สี่ชิ้นเพิ่ม โอ้โห อันนี้ใช้ห้าใบนะฮะ เปิดช่องแรกต้องใช้ห้าใบ โอเค เปิด เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ เดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าตรงนี้มันหายังไงนะ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะ ดูช่องที่สองซิ โอเค สิบใบ ผมมีอยู่พอดีก็เปิดเลยละกันนะ เพื่อไม่เสียเวลาเนาะ มา เดี๋ยว อืม เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับผมว่าผมจะเอาใส่อะไรดีนะ ตัวนี้เป็นตัว เอ่อ มาชาโดเนาะ มันเน้น อ่า Attack ก็ Special Attack ก็ไม่น่าจะเหมาะกับมัน ใช่ไหม โอเค ก็เลือกคุณสมบัติให้ตรงกับโปเกมอนด้วยนะครับผม อย่างตัวที่มันใช้ Attack อะ ถ้าเราไปใช้ Special Attack ก็ไม่โอเคนะ เดี๋ยวผม เอ่อ จะเอาตัวนี้เป็นเพิ่ม เพิ่มเลือดแล้วกันนะฮะ ผม ผมว่าผมจะเน้นเลือดไปก่อน อ่า นี่ไง บอกสองชิ้นแล้วอ่ะ เนี่ย ไอ้ตรงสองชิ้นอ่ะ มันขึ้นสีเขียวแล้วเนี่ย บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สปีด โอ้โห นะฮะ ถ้าบวกไปเยอะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันก็น่าจะทำให้ถึงหกชิ้นน่ะ ผมว่านะ อันนี้ก็สามารถอัพขั้นได้ด้วยนะ อ่า อัพขั้นให้เป็นสีฟ้า สีม่วง สีส้มนะฮะ ฟ้า ม่วง ส้ม โอเค อัพขั้นไปเรื่อยมันก็ผลลัพธ์มันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ตามนี้เลยบวกเก้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสามารถหาจากได้ที่ไหนนะฮะ ไป มาท่านผู้ชม ก็ของที่เราต้องการนะ มันก็หาได้จาก รัง master นั่นเองนะฮะ ก็ เราต้องเล่นอ่าธรรมดาไปก่อนนะฮะ เล่นธรรมดาก็เราก็จะสุ่มนะฮะ มันจะมีโอกาสได้เอ่อ ได้บัตรรัง master ระดับ master นะฮะ ก็เล่นไปเรื่อยมันก็จะสุ่มให้เราได้เองนะฮะ แล้วก็พอเล่นได้ถึง ระดับ master แล้วถ้าเราชนะแล้วมันก็จะได้ drop ของนะ เป็นบัตร rune นะฮะ หรือว่าเป็น rune ต่างๆนะที่มันเอาไป ใส่ในช่อง rune ของเรานั่นเองนะครับผม นะ เดี๋ยวผมขอสู้นี้ก่อน นะข้ามไปเลยแล้วกัน อู้ชนะพอดี โอเค นะฮะ เราต้องอ่าเล่นแบบธรรมดานะรังธรรมดาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวดู สิบห้า ตาซิว่า สิบห้า ตาของผมเนี่ย มันจะได้รัง master มาเท่าไหร่นะครับผม มาอันแรกไม่ได้ โอเค ไปต่อครับผม นะฮะ กดไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวมันจะอ่าสุ่มให้เราไปสู้กับรัง master เองนะครับผม ดูซิได้ไหม ครับเขาให้ไม่ได้ โอเคไปต่อครับผม ตัวนี้ล่ะได้ไหม ไม่ได้ โอเค ไปต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะสุ่มให้ครบ สิบห้า ตานะว่า สิบห้า ตาเนี่ย เราจะได้ไอ้รัง master มาเท่าไหร่นะ กี่ตานะครับผม ดูซิได้ไหมกดรับไปอ่านี่ไงครับท่านผู้ชม นี่ พบกับรังของเจ้าถิ่นนะครับผมนี่เป็นรังของ master นั่นเองนี่ นกวายนะเวลยี่สิบห้านะฮะนี่เราพอเราสู้เสร็จนะมันก็จะ drop ของให้เรานะฮะ มาสู้เสร็จแล้วก็รับไปเลย มาฮะได้อะไรอ่านี่ไงฮะ ได้ใบ rune นะบัตร rune นะฮะ บัตร rune ธรรมดาแล้วก็เราก็ค่อยไปตีบวชกันอีกทีนะฮะ ให้มันเป็นระดับสีฟ้าสีเขียวสีม่วงอะไรก็ว่าไปกันไปนะผม ดูซิกดรับผมจะได้ไหม ไม่มีโอเคไปต่อ ไหนไม่ได้อีกแล้วมากดตัวต่อไปมาเลย เราจะเล่นทั้งหมดสิบห้าตานะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าสิบห้าตาเนี่ย รัง master มันจะออกกี่ตานะครับผม ได้ไหม ไม่ได้โอเคไปต่อ ตัวที่แปดแล้วได้ไหม โอเคนะฮะเจ้าถิ่นมาแล้วนะฮะ มานกวายอีกเช่นเคยไปสู้กันครับผม ชนะแล้วก็กดรับของนะฮะนี่ เราจะได้กล่องมาด้วยนะผมกล่องมันเราจะได้เอ่อเป็นของผสมรูนนะฮะเป็นของที่มันอยู่ตรงหน้าขวาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทีแล้วกันนะบอกไม่ถูกนะฮะ ไปไปต่อนะเอาให้หมดเอาให้หมดตัวนี้จะได้ไหมกดรับมาโอเคโอ้ติดกันเลยเยี่ยมไปเลยอ่าตัวซ้ำเดิมมา มาต่อ กดรับของครับ โอเคมาสามตัวแล้วนะ มาสามตัวเหลือหกตา ดูซิว่ามันจะมาอีกเท่าไหร่นะครับผม กดรับครับ อ่า มาอีกแล้ว เยี่ยมไปเลย โอเค กดไป เดี๋ยวช่วงนี้ผมขอตัดแบบ ตัดไปเรื่อยๆนะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะท่านผู้ชม ถ้าให้ดูตอนต่อสู้ด้วย เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะ โอเค ไป รับของจ้า โอ้ยได้กล่องมาเยอะเลย หก เจ็ด แปด อันนั้นไม่เห็น มันน่าจะบั๊กนะ กล่องมันซ้อนกัน มาอีกสี่ตาจะได้ไหม อีกสี่ตา กดไปให้หมดครับผม กดรับ ได้ไหม ไม่มี ไปต่อ ไปต่อ มาฮะ กดรับไป ช่วงนี้อาจทุกคนอาจจะดูเหมือนมันสั้นนะ เดี๋ยวผมก็ตัดคลิปไปนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันยาวไปเดี๋ยวมัน นะ มันจะ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้มันสั้นๆลงนะครับผม โอ้ย ไม่ได้เลย อีกใบเดียว มา อีกครั้งเดียวมันจะได้ไหม ตัวสุดท้าย โอเค ใบสุดท้ายมานะ ก็สิบห้าตาก็ออกประมาณ ห้าตานะ ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับ master นะ รัง master ของเรา นะฮะ มาครับผม รับของ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ่า กล่องน่ะ มันจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันนะฮะ ว่าในกล่องมันจะมีอะไรให้เราบ้างนะ ก็สิบห้าตาก็ออกประมาณห้าตาสำหรับรัง master ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ก็ไม่แย่ไม่แย่ ไปเดี๋ยวไปดูของก่อนนะฮะ ก็สำหรับ อ่า รังธรรมดานะ มันก็จะมีโอกาส drop รัง master ด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่สู้ก็อาจ มันจะอาจจะ drop เป็นบัตรมาก็ได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบัตรเนี่ยมันสามารถหาได้จากที่อื่นอีกหรือไม่นะฮะ ว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็อาจจะได้รังจากรังธรรมดาอย่างเดียวก็ได้นะ แล้วก็ถ้าใครไม่สู้ก็อาจจะได้เป็นบัตรมา หรือไม่ก็จะหาได้จากที่อื่น ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะฮะ ไอ้รังนี้ผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ผมก็มี หกสิบแปด ใบ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ ผมไม่ได้สู้เลย บอกเลย ท่านผู้ชม คือผมไม่ได้สู้เลยอะ นะฮะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าว่า ในกล่องมัน มันจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวก็ เอ่อ กล่องอยู่ไหนวะ เอ่อ กล่องน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ใช่ไหม กล่องรัง master เออ นี่ไง อ่า ใช่ไง นี่ของที่มันจะ drop โอเค มา เปิดให้หมดเลยครับผม สิบอี อีสิบห้าใบ ป๊าบเข้ามา อื้อหือ เยอะจริงๆ ไหนดูซิว่ามันจะเพิ่มพลังให้โปเกมอนของเราเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้สามารถอัปเดตได้ อ่า มันจะใช้กี่ชิ้นเนี่ยวันเนี้ย อ่า ผมมีสำรองอีกหกชิ้น เฮ้ย ใช้ไปห้าชิ้นเลยเหรอ โอ้ โอ้ ห้าชิ้นเลยเหรอ อันนี้บอกสองว่ามีสอง เราใส่สองช่องนะ ก็เป็นสองชิ้นแล้ว โอเค บวก หนึ่งจุดห้า นะ เปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังเป็นธรรมดาอยู่ อ่า ช่องต่อไปช่องที่สามก็ต้องใช้สีเขียวนะฮะ โอเค เรา เดี๋ยวเรามาทำให้ไอ้สีขาวก็เป็นสีเขียวกันดีกว่า เอ่อ มันใช้กี่ชิ้นนะ หกชิ้น มาต่อ อ่า ครบพอดี ดูซิ อ้าว สิบ สิบชิ้น โอเค โอ้ ดูผิดนะท่านผู้ชม มา หนึ่ง อีกสี่ สอง แล้วก็สาม อ่ะ อีกครั้งเดียว ครบ โอเค นะ สีเขียวครบแล้ว สี่ชิ้น มา เรา เดี๋ยวเรามาเปิดช่องกัน สีเขียวสี่ชิ้น โอ้ ผมว่ามันก็หายากเหมือนกันนะเนี่ย มันตีบวกเยอะเกินนะท่านผู้ชม โอเค เอ่อ เอาอะไรใส่ดี ตัวนี้เป็นตัว Attack นะฮะ มา Shadow ของผม เดี๋ยว เอ่อ เอาอะไรใส่ดี เอ่อ Attack อืม ต้องหา Attack แล้วก็ D Defense ดีกว่าไหม อันนี้เพิ่มเกราะ เพิ่มสปีด เอ่อ โลเล หรือว่าเพิ่มหัวใจไปด้วยดี อืม คิดยากนะเนี่ยผม เอ่อ เดี๋ยวขอถอดกันแล้วกันนะฮะ หัวใจ อ่า สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าสีเขียวบวกสอง อันนี้ อันนี้บวกตีบวกได้ เอ่อ เอาไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ย้ายออกมา ออกมา เปลี่ยน เปลี่ยน ก็ผิด ก็ผิดท่านผู้ชม เอามาอยู่ช่องนี้ อ่า แล้วก็ อืม ฝัง โอเค ช่องสาม อ่า นี่ไง นี่มันเป็นสองชิ้นละ ต้องใส่สองชิ้นนะ มันถึง เอ่อ ผลมันถึงจะมี จะมีประสิทธิภาพนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผม ผลมันถึงจะทำงาน เออ นะ ผมมันถึงจะกลายเป็นสีเขียวนะฮะ ก็สี่ชิ้นขึ้นไปก็ สี่ชิ้นนะฮะ สองชิ้นก็ต้องเต็มเลย ผมมีอย่างเดียว เอ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเอายังไงนะฮะ เดี๋ยวผมอาจจะแบบ อย่างละสอง อย่างละสองนะ ช่อง เพราะว่ามีหกช่องไง เดี๋ยวผมจะทำอย่างละสองนะฮะ หัวใจสองชิ้นนี้ เพิ่มพลังกายให้สองชิ้นนี้นะฮะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ อ้าว ทำไมตีบวกไม่ได้วะ มันใช้ห้าชิ้นไม่ใช่เหรอ มันก็ครบแล้วนี่ อ๋อ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนว่าไอ้ช่องเนี้ยมันต้องทำยังไงบ้างนะ ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะ ก็คลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไปติดตามชมครับผม See you ครับผม Goodbye.